กัมพูชาได้ระดมยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 โจมตีเข้าใส่เป้าหมายพลเรือนและการทหารของไทยอย่างต่อเนื่องส่งผลให้กองกำลังบูรพาได้ผนึกกันกับกองทัพอากาศส่งเครื่องบินรบขึ้นโจมตีเป้าหมายสำคัญ2แห่งนั่นก็คืออาคารซึ่งใช้เป็นฐานสแกมเมอร์เดิมแต่กองทัพของกัมพูชาดัดแปลงอาคารสแกมเมอร์เหล่านั้นมาเป็นฐานที่มั่นในการยิงโจมตีเข้าใส่ฝ่ายไทยและการโจมตีของกองทัพไทยนั้นเป็นไปอย่างแม่นยำแต่เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนวันนี้ 23 ธันวาคมมีรายงานกำลังพลของไทยเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งนายนับเป็นความสูญเสียครั้งล่าสุดของกองทัพไทยในช่วงบ่ายที่ผ่านมา กองกำลังบูรพาเปิดปฏิบัติการโจมตีต่อเป้าหมายทางการทหารของฝ่ายตรงข้ามในพื้นที่ปอยเปต2แห่งได้แก่ 1. อาคาร International Center Call Center ซึ่งเดิมเป็นอาคารที่รวบรวมบุคคลข้ามแดนก่อนส่งแยกย้ายไปทำงานสแกมเมอร์ซึ่งฝ่ายกัมพูชาก็ดัดแปลงให้เป็นฐานปฏิบัติการทางการทหาร 2. อาคารฝั่งตรงข้ามวัดวังมนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญประเทศซึ่งยิงทำลายไปวานนี้เดิมเป็นอาคารในการจัดทำบัญชีม้าของกลุ่มสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ก็มาแปรสภาพเป็นคลังอาวุธของฝ่ายกัมพูชาและมีการตรวจพบคนซุ่มยิงในอาคารจึงต้องมี การทำลายซ้ำ ขณะที่ปฏิบัติการได้พิสูจน์ทราบแล้วว่าไม่มีพลเรือนอยู่ภายในอาคารเป็นผลให้อาคารนั้นเกิดความเสียหายและส่งผลให้กัมพูชาต้องลดทอนขีดความสามารถในการโจมตีฝ่ายไทย ในเวลาเดียวกันขณะที่กองทัพภาคที่ 1ได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสระแก้วมีรายงานว่ากองกำลังบูรพาได้ปฏิบัติภารกิจในการปกป้องอธิปไตยมีการปะทะเพื่อยึดครองพื้นที่3พื้นที่ดังนี้ 1. บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาฝ่ายกัมพูชายังคงเสริมกำลังความแข็งแรงของฐานที่มั่นยิงปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดมายังฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่องและตรวจพบการนำรถถังเข้ามาประจำการในพื้นที่ 2. บ้านหนองแก้วอำเภอโคกูสูงฝ่ายกัมพูชายังคงเสริมความแข็งแรงของที่ มั่นยิงจรวดรพิจีปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดเข้ามายังที่มั่นฝ่ายไทยเป็นระยะ 3. พื้นที่บ้านหนองจานอำเภอโคกูสูงฝ่ายกัมพูชาได้เสริมความแข็งแรงของที่มั่นและมีการยิงปืนใหญ่เครื่องยิงลูกระเบิดมายังฝ่ายไทยอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้กองทัพภาคที่ 1 ได้รายงานความสูญเสียกำลังพลเพิ่มหนึ่งนายคือพลทหารธนพัฒน์ ธงวงศ์สังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งทหารไทยเสียชีวิตรวม 23 นาย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทหารกล้าที่สละชีวิต ในการปกป้องอธิปไตยและดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชน ส่วนในพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 ได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาครอบคลุม 4 จังหวัดภาคอีสานในวันที่ 23 ธันวาคม 2566 ตลอดทั้งวันเกิดการปะทะและใช้กำลังทหารหลายจุดสำคัญดังนี้ 1. พื้นที่ช่องอานม้าฝ่ายไทยปฏิบัติการเชิงรุกดำเนินการกวาดล้างทำการสัมปนาและเสริมความมั่นคงของที่มั่น 2. พื้นที่ซัมแต่โดนตวน ภูพิสัต สมพนม ประสิทธิโส ช่องตาเท่า ฝ่ายกัมพูชายิงปืนใหญ่และจรวด BM-21 ใส่แนววางกำลังไทยอย่างต่อเนื่องฝ่ายไทยตอบโต้ด้วยการยิงปืนใหญ่ทำลายเป้าหมายกัมพูชาหลายจุด 3. พื้นที่ผามออีแดง ห้วยตามาเรีย ทั้งสองฝ่ายปะทะกันเป็นระยะฝ่ายกัมพูชาใช้ปืนเล็กยาวปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลังและปืนใหญ่ ยิงมาตกในพื้นที่บ้านสำเมง บ้านภูมิสอนอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษฝ่ายไทย ยิงตอบโต้ด้วยปืนใหญ่ และโดรนทิ้งระเบิดตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชา 4. พื้นที่ภูมะเขือ พลันหิน 8 ก้อน ฝ่ายกัมพูชายิงจรวด BM-21 เข้ามาตกในพื้นที่หลายนัดฝ่ายไทย ได้ใช้ปืนใหญ่ยิงต่อต้านนอกจากนี้ยังตรวจพบโดรนขนาดใหญ่ของกัมพูชาบินจากภูมะเขือมายังผาหมออีแดงเพื่อสังเกตการความเสียหายในพื้นที่ 5. พื้นที่คณาฝ่ายไทยดำเนินการสถาปนาความมั่นคงดัดแปลงที่มั่นให้แข็งแรงและยังคงตรึงกำลังเข้มในพื้นที่ 6. พื้นที่ตาควาย ฝ่ายไทยดำเนินการกวาดล้างทำการสัมปนาความมั่นคง และวางกำลังตรึงที่หมายฝ่ายกัมพูชายังคงระดมยิงจรวด BM-21 เข้าใส่บริเวณเนิน 350 และปราสาทตาควายเป็นระยะระยะ ขณะที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดปฏิบัติภารกิจเข้าเคลียร์พื้นที่บ่อนคาสิโนทมดาภายหลังสถานการณ์ปะทะในพื้นที่ชายแดนจังหวัดตราดเริ่มเบาบางลง โดยไปพบสัตว์ป่าถูกเลี้ยงและกักขังไว้ภายในกรงประกอบไปด้วยสิงโต2ตัวหมีควาย2ตัวหมีม้า1ตัวทุกตัวอยู่ในสภาพที่หิวโหยเพราะว่าไม่ได้กินอาหารมานาน 3-4 วันตั้งแต่เกิดเหตุปะทะในพื้นที่จึงประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรับสัตว์ป่าไปดูแลฟื้นฟูและทำการคุ้มครองตามกฎหมายสำหรับหมีควายและหมีม้าจะถูกส่งไปดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบางละมุงจังหวัดชลบุรีส่วนสิงโต จะถูกนำไปดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรีเพื่อฟื้นฟูและดูแลหลักสวัสดิภาพสัตว์ให้ได้อย่างเหมาะสม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะครับเพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลย